จึงอยากจะบอกทุกคนว่าการที่เราได้อยู่กับคนที่เขา มีการพัฒนาและก็ตั้งใจ เราจะเจริญเติบโต ครูมีเรื่องหนึ่งจะบอกว่าทำไมเราถึงต้องไลฟ์สด แล้วไลฟ์สดเนี่ยมันดียังไง ครูเห็นข่าวนะคะ ข่าวอันนึงนะ คือประเทศจีนเนี่ยเขาไลฟ์กันเยอะแยะมากมายมาก เขาทำสถานที่ให้ไลฟ์สดขายของได้ ครูเห็นในข่าว แล้วต่อมาครูก็เห็นว่าตอนเนี้ยที่ประเทศไทยมีคนไปไลฟ์ขายของที่สำเพ็ง แล้วแม่ค้าออนไลน์ของเราเนี่ยก็ยังไม่ได้มากมายเหมือนพ่อค้าแม่ค้าคนจีน แต่ทีเนี้ยครูจะบอกว่าอันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งถามว่าเราเป็นหมอนวดไทยการไลฟ์สดดีไหม ดีค่ะ ดีค่ะ ในฐานะที่ครูเป็นครูของพวกเรา ครูเคยไลฟ์สด2ชั่วโมง ครูมีรายได้มากกว่า 5,000 ยูโร แล้วเพราะอะไร การไลฟ์สดมันทำให้คนที่ได้คุยกับด้วยกันเนี่ยรับรู้ถึงความเป็นจริง แล้วยิ่งถ้าเราออกมาไลฟ์แบ่งปันความรู้ให้สม่ำเสมอ คนเนี่ยก็จะเชื่อถือเรา และไม่จำเป็นว่าเราจะเก่งหรือไม่เก่ง เพราะเรื่องแบบนี้มันเหมือนกับเราปั่นจักรยาน ใช่ไหมพี่ปลา
ใช่
เหมือนเราปั่นจักรยาน เราปั่นจักรยานเป็นเราเป็นแล้วเป็นเลยอะ <laughs> เพราะฉะนั้นครูจะบอกว่ามีหลายคนถามครูว่าทำไมไปเรียนนวดไทยไม่กี่ร้อยออยโลทำไมไปเรียนกับครูโรสเป็นพันๆล่ะ เป็นพันๆล่ะ ครูจะบอกว่าครูไม่ได้สอนแค่นวด ครูสอนนวดบำบัด ครูสอนนวดที่ลูกค้าต้องการ เขาเรียกว่ามีของดีแล้วต้องรู้จัก present ให้เป็น คือทำการตลาดได้ เขาเรียกว่าธุรกิจ การทำธุรกิจได้ เราเปิดร้านนวดร้านสปา เราไม่ได้อยากแค่เปิดมาแล้วมาเป็นผู้แพ้ ผู้แพ้นั้นคือเจ๊งกิจการไป ทุกคนที่มีความคิดมาเปิดเนี่ย เราทุกคนจิตใต้สำนึกทุกคนบอกตัวเองว่าเรายังไงก็มีลูกค้า ใช่ไม่ใช่ แต่ตอนเนี้ยมันยากหน่อย เพราะว่ามันมีหลากหลายมากที่มีทั้งคนไทยด้วยกัน คนต่างชาติด้วยกัน แล้วมีกิจกรรมอื่นๆที่ทำให้คนเนี่ยรีแลกซ์ได้ และมีสุขภาพดีได้ ดังนั้นถ้าหากว่าเราจะทำงานเรื่องธุรกิจ เรื่องของธุรกิจร้านนวดร้านสปา เราก็ต้องปรับตัวเพื่อให้เราอยู่รอด และอยู่รอดไม่พอ เราต้องอยู่ได้อย่างยั่งยืนด้วย และมีความสุขด้วย และไม่เจ็บไข้ได้ป่วย ดังนั้นครูจะบอกทุกคนนะว่า ต่อไปเนี้ยครูจะสัญญากับพวกเราว่าครูจะออกมาไลฟ์สดบ่อยๆ เพื่อเป็นต้นแบบให้พวกเราได้เห็นว่าการไลฟ์สดเนี่ยมันเป็นการที่เราไม่พึ่งสื่ออย่างอื่น และมันเป็นการโชว์ศักยภาพว่าคุณทำอะไรได้บ้าง ดังนั้นถ้าเรามีสรรพคุณที่ดี ใครๆเขาก็ต้องการคนที่มีสรรพคุณที่ดีเช่นกัน ดังนั้นใครที่ฟังคลิปนี้ครูบอกได้เลยนะคะว่า ถ้าใครไม่รีบตัดสินใจไลฟ์ก็มันเป็นเรื่องของคุณนะคะ แต่ถ้าใครไลฟ์สดได้ ครูจะบอกว่า ถ้าเราเป็นนักเรียนเราอยากจะเรียนกับครูคนไหน ครูคนไหนที่ออกมาสม่ำเสมอ ออกมาแบ่งปันความรู้กับบางคนบางท่านไม่เคยแบ่งปันความรู้เลย คุณเลือกที่จะไปเรียนกับใคร ดังนั้นถ้าเรามีสรรพคุณ เราจงเอาสรรพคุณนั้น คุณจะกล้าไปเรียนไหม ถ้าคนนั้นน่ะไม่มีสรรพคุณเลย ดังนั้นอยู่ที่คุณค่ะนะ ไม่มีอะไรผิด ไม่มีอะไรถูก เพราะอันนั้นคือชีวิตของคุณ